เช็คดูเลยว่าเราใช้ของในครัวอย่างไรหลายคนอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่เล็กๆแต่ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้อย่างรุนแรงแต่เมื่อเราเห็นแก่ประหยัดและเลือกซื้อของใช้ที่ราคาถูกๆอาจจะเป็นเหตุให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของครอบครัวได้ง่ายขึ้น ในยุคที่มีของใช้หลากหลายและราคาต่างๆจนเกิดความสงสัยว่าการเลือกซื้อของใช้ที่ราคาถูกๆจะมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่จึงเป็นปัญหาที่ควรให้ความสำคัญจึงมีการเตือนให้เลือกซื้อของใช้ในครัวอย่างถูกต้องและปลอดภัย เช็คดูเลยห้าของใช้ในครัวที่ควรเลี่ยง เครื่องครัวซิลิโคนการเลือกเครื่องครัวซิลิโคนเพื่อป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนเป็นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการเลือกที่ดีแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ราคาถูกมากมายอาจจะไม่ได้ทำจากซิลิโคน food grade แท้แต่เป็นพลาสติกเคลือบสีที่ไม่ทนความร้อนและเมื่อสัมผัสถูกน้ำมันเดือดหรือกระทะร้อนๆก็อาจละลายหรือผิดรูปได้ง่ายๆซึ่งจะปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อตับและระบบภูมิคุ้มกันจึงควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารมาจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แก้วน้ำสีสีหรือมีลวดลายแก้วน้ำที่มีสีสันสวยงามอาจดูน่าดึงดูดแต่ส่วนใหญ่เป็นสีที่เกิดจากการทาหรือเคลือบสีทับซึ่งสารตะกั่วหรือโลหะหนักอาจละลายลงน้ำได้เมื่อสัมผัสถูกความร้อนหรือเครื่องดื่มที่มีกรดการใช้งานในระยะยาวอาจทำให้มีโลหะหนักสะสมในร่างกายทำลายตับไตและระบบประสาทจึงควรเลือกใช้แก้วใสไม่มีลวดลายและเป็นแก้วทนความร้อนสูงแก้วโบโรซิลิเกตซึ่งมีความปลอดภัยกว่า มีดช้อนและส้อมที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพต่ำการใช้สแตนเลสอาจจะดูปลอดภัยแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นเลขสามร้อยสี่หรือสามร้อยสิบหกแท้ๆจะใช้วัสดุที่ทำจากสแตนเลสสองร้อยหนึ่งซึ่ง